สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันครับช่องไอคิมมี่แฮมแล้วเนาะวันนี้จะมากินนี่นี่ เห็ดเข็มทองปันเบคอนเนาะ มากินกันเลยนะครับมาเมาะ จ้ะเอาไปย่างมาตะกี้ จ้ะ ก็พอใกล้ๆเนาะ ได้ จิ้มน้ำจิ้ม ดึงไม้เอาก่อน อืม สุดยอด ล้ำขนาด มาด อืม ปะล้ำขนาดเบอร์ ครั้งแรกนะครับกินครั้งแรก อ๋อ จิ้มน้ำจิ้ม เน้นๆเนาะ น้ำลายไหลเนาะ อืม เข็มทองกับ เบคอนปันเนาะ ล้ำขนาดล้ำไม่ยากเนาะ เสีย หาย หายไปเมินเนาะไม่ได้เจอกันเมินไม่ได้ลง นี่เนาะคลิปเนาะ มาเจอกันกันกับ เห็ดเข็มเนาะปันเบคอน กินแบบ ASMR กันใหม่นะครับมาตักเอาเสียงเบียร์ มาแล้ว ลองไปจิ้มน้ำจิ้มหานแบบนี้สดๆ อืม หอม เนื้อเบคอนแบบย่าง ไม่ได้ทอดนะเอาย่าง อืม สุดยอด ใครอยากกินลองไปย่างกินเขาเนอะ ล้ำขนาดบอกเลย อ้าวเดี๋ยวจิ้มน้ำจิ้ม อืม โอ้เมนูนี้เด็ดสุดๆ น้ำลายไหลกันนั่นเนาะ ย่างเหมาะๆเหลืองๆเหมาะๆเนาะ คุยกับน้ำจิ้มคำใหญ่ๆตัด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 ถึงเหมาะกันแล้ว อืม อืม กล้องโกโปรตั้งสองตัวเนาะโกโปรตัวนึง กล้องมือถือตัวนึง กันพลาดเนาะ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็ กดติดตามกด ซับสไครบ์ให้กับเนอร์ครับ เป็นกำลังใจให้กันกับเนอร์ครับ จะมากินอย่างคลิปหน้ารอติดตามมาเนอะ แต่คลิปหน้ากินอย่างมะเมาะ กด ถูกใจกดติดตามกดคอมเมนต์หลายๆเลยครับ เป็นกำลังใจกันหน่อย ย้อมผมดำแล้วแบบเปิงอ่ะ อืม น้ำจิ้มกำใหญ่ๆเนาะตาตา ห่อผักอีกสักอันปะ โอ้เออเบียร์ละ ของสมาร์ท เย็นเย็น เย็นเย็นกับแกมหมอหมอ ด่าเออ แต่ได้ก็ขอบคุณคนที่เข้ามาพอนะครับ แต่ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม คอมเมนต์กันมาตัวนะครับคลิปนี้ก็ขอตัวตัวอีกก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย เอาหมดเนี่ยอ่ะ ตีอันนี้อันใหญ่